สวัสดีครับ กลับมาพบกับหุ้นนอกมอนิเตอร์ วันนี้เราจะพาไปส่องผลประกอบการล่าสุดของยักษ์ใหญ่สายเทคอย่าง Microsoft ที่บอกเลยว่ามาแรงสุดๆ เพราะไตรมาส สี่ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า นี้ เขา double beat แบบสวยๆ ทั้งรายได้และกำไรเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ผลประกอบการรอบนี้ของ Microsoft คือออกมาสุดปัง รายได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน เรียกว่าสอบผ่านแบบคะแนนเต็มอะค่ะ
กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ก็มาแรงไม่แพ้กันนะครับ อยู่ที่ สามจุดหกห้า สูงกว่าคาดถึง ศูนย์จุดสองเจ็ด เลยทำให้หุ้น MSFT พุ่งขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์หลังประกาศผลเลยทีเดียว
ทีนี้มาดูที่ไฮไลท์ของ Microsoft ไตรมาสนี้กันดีกว่าค่ะ จุดเด่นสุดๆ อยู่ที่กลุ่มธุรกิจ Intelligent Cloud ซึ่งรวมถึง Azure ที่โตถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่ Cloud อย่างเดียว กลุ่ม Productivity and Business Process ก็โตเช่นกัน อยู่ที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกับกลุ่ม More Personal Computing ที่โต เก้าร้อย ล้าน เป็น หมื่นสามพันห้าร้อย ล้าน
ที่น่าสนใจคือตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สวยในแง่ของรายได้อย่างเดียวนะคะ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการควบคุมต้นทุน เพราะ operating margin ก็ขยายตัวด้วยทำให้ อี พี เอส เพิ่มขึ้นมากกว่าสัดส่วนของรายได้ค่ะ
แปลว่า Microsoft ไม่ได้โตเพราะขายของได้มากขึ้นอย่างเดียว แต่ยังบริหารต้นทุนได้ดีขึ้นด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนและนักวิเคราะห์จับตา เพราะมันแปลว่าโมเดล Business มีความยั่งยืนครับ
และถ้ามองไปข้างหน้า Microsoft คาดว่าไตรมาสแรกของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก จะยังเติบโตต่อเนื่องนะคะ โดยรายได้จากกลุ่ม Productivity คาดว่าจะอยู่ระหว่าง สามหมื่นสองพันสองร้อย ถึง สามหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน ส่วน Cloud จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย ถึง สามหมื่นสี่พัน ล้าน
ซึ่งหมายความว่ารายได้รวมของไตรมาสแรกจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ สูงกว่าคาดการตลาดอีกด้วยครับ
Azure เอง Microsoft ก็คาดว่าจะโตถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบหก เพราะความต้องการยังสูงมากจนเกินกำลังผลิตในบางส่วน
นอกจากนี้ Microsoft ยังเตรียมลงทุนหนักมากครับ โดยในไตรมาสหน้าคาดว่าจะใช้เงินลงทุนเกิน สามหมื่น ล้านดอลลาร์ เพื่อขยายโครงสร้างพื้นฐาน รองรับ AI และ Cloud ที่โตแบบหยุดไม่อยู่
แล้วเรื่อง AI นี่แหละค่ะ ที่เป็นกุญแจหลักของการเติบโตรอบนี้ Copilot ของ Microsoft ทั้งใน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า และ GitHub โตแบบก้าวกระโดด ลูกค้าซื้อเพิ่มเรื่อยๆ ขยายที่นั่งใช้งานอย่างต่อเนื่อง
และแม้ AI ยังเป็นเรื่องใหม่ แต่ Microsoft พิสูจน์แล้วว่าทำเงินได้จริงครับ เพราะนักวิเคราะห์ประเมินว่ารายได้จาก AI โดยเฉพาะบน Azure จะเป็นแหล่งรายได้หลักในปี สองพันยี่สิบหก เลยครับ
นักวิเคราะห์จาก Wedbush ถึงกับบอกว่านี่คือ Slam Dunk Quarter สำหรับ Microsoft และประเมินว่า AI จะเพิ่มรายได้ให้บริษัทได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะเร่งให้ Microsoft กลายเป็นผู้นำของยุค AI ได้อย่างแท้จริงค่ะ
แม้จะมีข่าวลือเรื่อง OpenAI กับ Microsoft อาจจะลดความสัมพันธ์กันบ้าง แต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด และ Microsoft ก็ยังได้สิทธิ์ในการใช้เทคโนโลยีจาก OpenAI ในระบบ Azure อยู่เหมือนเดิมครับ
ถ้าเรามองความเสี่ยงบ้าง หนึ่งในประเด็นที่เริ่มเป็นที่พูดถึงคือเรื่องการแข่งขันในตลาดคลาวด์ที่คู่แข่งอย่าง Google และ Amazon ก็แข่งดุไม่แพ้กัน โดยเฉพาะ Google ที่เริ่มมีดีลระดับร้อยล้านกับลูกค้ารายใหญ่เช่นกัน
แต่ด้วยส่วนแบ่งตลาดของ Azure ที่ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และการผูก service เข้ากับระบบนิเวศของ Microsoft เช่น Office Teams Outlook ทำให้ลูกค้ายังยากจะเปลี่ยนผู้ให้บริการครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็มีเสียงจากนักวิเคราะห์บางกลุ่มที่เตือนเรื่องมูลค่าหุ้น MSFT ที่อาจจะแพงเกินไปณจุดนี้ เพราะด้วย Market Cap ที่เฉียด สี่ ล้านล้านดอลลาร์แล้ว โอกาสเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีอาจจะไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อน
แต่ถ้าเรามองในระยะยาว Microsoft ยังเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีฐานลูกค้าหน้าแน่น รายได้มั่นคง และยังมี AI ที่เพิ่งเริ่มเก็บเกี่ยวผลจริงจัง ดังนั้นนักลงทุนที่เน้นคุณภาพและถือยาวก็ยังอุ่นใจได้อยู่นะครับ
สรุปเลยค่ะ Microsoft ไตรมาสนี้คือม้ามืดของจริง ทั้งรายได้กำไรการเติบโตของคลาวด์และ AI ครบสูตรสำหรับใครที่มีอยู่ในพอร์ตแล้วถือไว้ต่อก็ไม่มีอะไรผิด ส่วนคนที่ยังไม่มีก็อาจจะต้องรอจังหวะราคาปรับบ้างนิดนึง ค่อยเข้า
ใช่เลยครับ แล้วกลับมาพบกับหุ้นนอกมอนิเตอร์ได้ใหม่คลิปหน้า เราจะพาไปดูหุ้นนอกสายตาตัวไหน ติดตามกันให้ดีนะครับ